กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Epoch Angel กันตอนนี้เลเวลอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า พลัง สองล้านเจ็ด ถือว่าน้อย เพราะว่าจริงๆน่าจะต้องแตะ สามล้านแล้ว แต่วันนี้ถึงแน่นอน เพราะว่าเราจะมาอัพพลังกัน แล้วก็เดี๋ยวพอมันเลเวล สี่ร้อยอ่ะ มันจะไปเริ่มจุติหนึ่ง ที่จริงอ่ะมันต้องได้ตั้งนานแล้ว แต่ผมดองยังไม่ลงเล่น quest เก็บไว้อยู่ เอาไว้รอมาทำคลิปนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้เติมเงินเพื่อเปิด skill อันหนึ่ง skill ดาวตก เก้าสิบเก้า บาท เพราะว่ารอจะ drop จากบอส ไม่ drop ไม่หาอย่างยาก เพราะว่ามันมีสองหาหามีวิธีหาอยู่สองอย่างคือซื้อแล้วก็ drop จากบอส นี่ไง drop แดนลับหายากหายากจัดแต่ยิ่งตอนนี้ถ้ายิ่งจะไปประมูลตลาดโลกนะ ยากเกมมันเพิ่งเปิดยังไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ โอ้โหคนแม่งหาซื้อ แต่ถ้าซื้อเนี่ย skill อันนึงอะเก้าสิบเก้าบาท ตอนแรกว่าจะเอาเงาจู่โจม สองเก้าเอ้สองสองเก้าโอ้โห แค่ skill แล้วเอามาไม่จบ ต้องมาอัพอีก สุดยอด เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเงินออกก่อน แค่นี้ก็พันพันได้แล้ว เอาแค่แบบงูปลาปลาเล่นเล่นไปก่อน เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน เดี๋ยวต้องเคลียร์ของ สองดาวนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เรามากดแยกส่วนได้เลย นี่ใส่รวดเดียว แยกไป ส่วนเป็นสามดาวที่มันเป็นอาชีพของตัวเองให้เก็บไว้ ถ้าเป็นของสายอื่นก็แบ่งอย่างละครึ่งก็ได้ ครึ่งหนึ่งเอามาแยกส่วน อีกครึ่งนึงเอาไปขาย เพื่อจะได้เอาคิตตันมา กล่องอยู่ไหนนะ ที่เราเพิ่งเติมไปสักครู่ โอ้นี่ไง ผมไปเติมเอาหีบเลือก skill จุติสองมา นี่ผมต้องเอาตำราดาวตก ดูดีๆนะ ร้อยเองเลยนะ กดใช้งาน นี่ตำราดาวตก ได้ได้แค่หนึ่ง เรียบร้อย กดใช้งานไป พลังขึ้นไหม skill อะพลังขึ้นอยู่แล้ว ยังไงก็ขึ้น แล้วเราก็มาตั้งค่า skill เพื่อมาเอา skill ใหม่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะน้อนๆเดี๋ยวอันคือเงาจู่โจมเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันโดนแน่นอนอะยังไงมันก็โดนเรา ไม่เราก็มันอะโดนกันแน่ๆ ตีบวกผมได้ตีบวกเองมาอยู่พอสมควร ตอนแรกมันเราตัดจบไปที่บวกสิบ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้บวกยี่สิบห้าแล้ว เพราะว่าตีบอสไม่ผ่าน เดี๋ยวจะอัพพลังเสร็จเดี๋ยวจะมาอีบอสนี่แหละ เส้นทางปาฏิหาริย์เนี่ย โอ้โหแม่งโคตรเหนื่อย กว่าจะผ่าน ถ้ายิ่งแบบตัวแดงหลังเนี่ย โอ้โหผ่านยากจัด แล้วยังไงต้องผ่านอ่ะ ผ่านเวลสามร้อยสิบไปได้เพื่อเอาดาบ ดาบไอ้ดาบตัวอัครเทวทูต เหลือเวลาอีกสองวัน ต้องเอาให้ผ่าน ยังไงก็ต้องเอาให้ผ่าน ไม่งั้นเสียดาย โอเค มาเริ่มอัพพลังกันก่อน เดี๋ยวไปอัพจากไอตัวผลไม้ เอช พี ก่อน นี่ นี่ status ดูได้เลย ผมเล่นสายนี่เลย ไอ เอ็น ที หรือ skill เพิ่ม def ให้ skill มันตีแรงขึ้น ตอนแรกไปเล่น เอส ที อาร์ ตีบอสไม่ผ่าน เลยต้องเล่น ไอ เอ็น ที ได้อยู่ผ่าน แต่ต้องมี speed ติดไว้เล็กน้อย ไม่งั้นตีช้า มันจะไม่ได้ถึงแบบ speed มากหรอก มันเป็นโจมตีเร็วอะ มันจะค่อนข้าง lag นิดนึง เพราะว่าเรากดแบบกดรัวๆคนมันเยอะนะตอนนี้นะ เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิด เซิร์ฟผมหน้าเมื่อวานที่มันรวมๆเป็นร้อยเกือบร้อยได้อยู่ เพราะเซิร์ฟมันน่าจะตัดตัดไม่ให้เกินร้อยไม่งั้นมันจะ lag lag เกิน ไอ้พวกอัญมณีนี่ได้มาจากตัวที่เราแยกชิ้นส่วนของชุดที่เราไม่ได้ใช้นั่นเองจ้ะ อัพไปเลย step เดิมผมจะอัพให้มันเป็นเซตเซตวันนี้ที่จะมีนะมีตีบวก มีทบรวม แล้วก็มีชุดเทพเล็กน้อย เล็กน้อยถึงปานกลาง เฮ้ยไอ้นี่ โอ้ ไม่ทัน อัพไปนั่นไปแล้ว โอเค มาชุดเทพต่อเลย ชุดเทพ ไอตัวหิน หินชุดเทพเนี่ย มันหาจากกิจกรรมไอตัวนี้ นี่ วิหารคาริมาไปลงกันด้วย อย่าลืม เพราะว่ายังไงต้องอัพ แน่นอน เราเปิดดาบให้มันเป็นครบคู่ เปิดดาบเสร็จเปิดเสื้อ ไป ได้แค่นี้แน่สองอย่าง เก็บอยู่ประมาณวันหนึ่ง มันมีเศษด้วยนะ เศษมันอยู่ไหนนะ นี่เศษมันคืออันนี้ นั่นไปอัพประสานได้ เดี๋ยวลองประสานดิ ประสานแล้วมันจะได้เยอะไหม โอ้ย ได้แค่หกเม็ด หกหกสิบสอง มีสิบสองเม็ด สิบสองเม็ดชุดเทพเรายังอัพได้ไหม อัพได้ เออ อัพอันนี้ได้ นี่สิบสี่ เจ็ด สิบ อันนี้ยังอัพไม่ได้ ทั้งนั้นอัพนี่ สิบสอง โอเค เหลืออีกสองอัน เก็บดีครับ ต่อไป แหวนดีกว่า ไปเลื่อนขั้นแหวน เดี๋ยวเอาของออกมาก่อน เลื่อนขั้นแหวนนี่หมดคิตตันไปเยอะอยู่ เพราะไปซื้อเก็บมาไว้ วันนี้น่าจะได้ซื้อได้อีกเพราะว่ามีอยู่สี่หมื่นผมยังไม่กล้าใช้เยอะ เพราะว่าไอ้ตัวคิตตันอ่ะ เราต้องเอาไปอัพเยอะ วันวันหนึ่งใช้เยอะนี่มีอยู่แค่สี่หมื่นสองอ่ะไม่พอ ใช้หินนี่ โอ้โห หินแหวน เหนือชั้น ซื้อขายไม่ได้ คลังสมบัติที่มา คลังสมบัติเกียรติยศ เดี๋ยวค่อยไปดู สามวง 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 นี่ วงละสามพัน สามวงก็หมื่นนะ หมด ไม่เหลือ ก็ได้ยัง ยังไงมันต้องอัพอะ พลังก็บวกอยู่สองหมื่นกว่าก็แล้วแต่เพื่อนว่าจะเลือกอัพอันไหน แต่เราต้องดันพลัง ถ้าไม่ดันพลังบอกเลยว่า ไม่รอด ตีบอสไม่รอดแน่นอน ตาย ตายแน่ อันนี้สามสิบ เดี๋ยวต้องบวก บวกไอ้นี่ก่อน บวกขึ้นห้า สิบเอ็ดยังไม่จบ มันชอบดันหน้าไม่ให้ไป ปีก ปีกแล้วตีบวกได้ ไปตีบวกปีก บวกไป วันนี้เรามาอัพพลังกันอยู่แล้ว อัพพลังกันแบบว่าสมบุกสมบันน่ะ ใส่สุดใส่เต็มอะ บอกเลยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ไม่งั้นบอสไม่ผ่านนี่ต้องไปเลื่อนขั้นอีกอะ ถ้าไม่เลื่อนขั้นอัพไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ อันนี้อัพได้ สามสิบ อัพไปก่อน ต้องให้ถึงสี่สิบ อืม ตันไปอีกหนึ่งแหวน ที่เหลือก็ เก็บหินรวบรวมแล้วมาอัพกันต่อ อันนี้เรามีหัวใจพิทักษ์หนึ่งแล้ว เราไปต่อได้ เราก็มาอัพต่อ ใช้เยอะนะ หินตีบวกพิทักษ์เนี่ย เรียบร้อย ต่อไปตีบวกชุด ไม่รู้ว่ามันไปตันที่เลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองดาบก่อน เพราะว่าตอนนี้มันบวกยี่สิบห้า มันแตกตกยี่สิบห้าอยู่แล้ว อ๋อ อัญมณีรังสรรค์ อ๋อ ตันสามสิบ ไม่ตันยี่สิบเก้า ตันยี่สิบเก้าก็กดเลยแล้ว ไป ไป ปัญหาคือมันจะแตกแล้วนี่เนี่ย แตกยังไม่พอ ได้กี่ชุด ตอนนี้มันสี่แล้ว หายไปครึ่งทางแล้ว คิดตันเรา ปั๊บ เหลืออยู่สามร้อย กดแบบไม่มีอีโก้ ตอนนี้พลังสามล้านแล้ว ขึ้นมาสามแสน เหลือทบรวมอีกเรียบร้อย บวกจบหมดครบ บวกเสริมอันนี้ เราต้องบวก บวกให้มันเป็นเซตเซต สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบ ต้องถึงยี่สิบ ยี่สิบ อ๋อ เต็มยี่สิบ มันเต็มยี่สิบ เราก็ใส่สิครับ หมด หมดเกลี้ยง ตีบวกต่อไปเหลือทบรวม ทบรวม เอาของในคลังก่อน นำออกมา มันจะมีบางอันที่เป็นอะไหล่ด้วยนะ นี่พวกนี้เนี่ยคืออะไหล่ แล้วก็หีบนี้ยังมีหก หกนี้ไม่ใช่เปิดได้สายเราสายเดียวนะ มีข้ามสายพันธุ์ด้วยพวกนี้ ไอ้พวกนี้มันชอบข้ามสายพันธุ์ อ่ะพลังเยอะก็ดันบอสได้ดี พลังน้อยก็เหนื่อย ตอนนี้มีเหลืออยู่สามอย่าง ที่ยังไม่ตันคือหัว เราเน้นหัวก่อนเลย เปิดหัวมา อันนี้คืออะไร ใส่ไป ติดไหม ติด ทบรวมนี่แนะนำให้บวกนะ เพราะว่ามันบวกพลังดี ดีเลย แต่ก็ใช้ของเยอะ สายมัธยัสถ์ก็เหนื่อย เหนื่อยหน่อย ซื้อเอาก็แพง ดรอปเอาก็ต้องลุ้นเด็กว่าจะตรงสายตัวเองเปล่า ตอนนี้เหลืออีกอันนึงถุงมือ ถ้าครบก็คือหมดจบ เอ้า เราไม่มี โถ ตลาด หาเลยดีครับ ถุงมือ ถุงมือ ถุงมือไม่มีอีกนะ มี รอลุ้นอันนี้ หกอัน เปิดแล้วจะได้ถุงมือไหม เปิดแล้วจะได้ถุงมือไหม ต้องการถุงมือจะได้จบๆไป โอ้โห ไม่ได้ ในตลาดไม่มี ตลาดไม่มีถุงมือขาย มีเสื้อกางเกง อุปกรณ์ ชุดถุงมือปลอกมือ นี่ ซื้อมา เรียบร้อย แหลม แหลมและแจ่มแมว เอ้า กดแม่งมั่วหมด ยังงงอยู่ ยังสับสนกับชีวิตอยู่ ว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ตอนแรกฉันบอกว่าฉันจะไม่เจ็บหนัก นี่เจ็บหนัก โดนไปเยอะแล้วเนี่ย โดนไปเยอะแล้ว แล้วชุดที่เหลือไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้อนาคตมันจะมีอะไรขึ้น หรือเกิดอะไรขึ้น อันไหนที่ไม่ใช่สายเราก็ แยก ไม่แยกก็ขาย ขายไม่ออกก็แยก คือไงแบ่งครึ่งครึ่ง มีสองขายหนึ่ง เก็บหนึ่ง อีกหนึ่งแยก เอารูน อันนี้ผมต้องขอเก็บไว้ก่อน ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องเอาไว้ทำอะไรบ้าง เผื่ออนาคตมันต้องใช้และเราไม่มี เพราะมันแพง รับของกันได้ ถ้ารับรับไปได้อันนี้อัญมณีโชค สามารถเสริมคุณสมบัติโชคให้กับอุปกรณ์ชั้น สี่ถึงแปด ถ้าฝังคุณสมบัติโชคจะผูกติด เดี๋ยวต้องลองให้มันได้ ดูดิแม่งจะคืออะไร รับมา มันต้องการอยู่ที่พันหกใช่ไหม ถึงอยู่แล้วแหละ ดูดิ เหลือตั้งเยอะ เจ็ดแล้วเนี่ย เก้าแล้ว เรียบร้อยครบ เดี๋ยวที่เหลือผมก็ไปรับต่อ อยู่ไหนนะ อัญมณี อัญมณี กดใช้ อืม อัพโชคอยู่ช่องสุดท้าย ใส่ดาบ โชคคุณสมบัติน่าจะบวกคือบวกพวกนี้เพิ่ม ใส่ดาบก่อนเลย ฝังไว้ ฝัง ฝังไปแล้ว อ๋อ อยู่นี่อยู่ล่าง ขึ้นโชคมา คุณสมบัติ โชคมีใช้อยู่ ถ้าไม่ขึ้นยังไม่มี อืม โอเค รู้เรื่อง เรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่ต้องไปศึกษาอะไร เล่นเลย เล่นแล้วจะรู้ และส่วนไอ้ตัวพวกเนี้ย เก็บไว้นะ มาเป็นการ์ดเติมเงิน เพราะว่ามันต้องเติมเงินรายวันแพ็คทุกวันอยู่แล้ว ไม่งั้นคิดตันเราจะไม่ได้ ผมมาเก็บไว้ เอาไว้เปิด วันไหนไม่ได้เติมก็เปิด แต่ส่วนมากเติม เติมทุกวัน เติมทุกวันเลยนะจ๊ะ เราทบรวมไปแล้ว เดี๋ยวผมไล่นึกก่อนผมเหลืออะไรอีกที่ยังไม่ได้อัพ น่าจะไม่มีแล้วแหละ เลื่อนขั้นแหวนไปแล้ว สองวงสร้อย ตีบวก ครบ อัญมณีฝัง เนี่ย อัญมณีก็คือเราแยกจากชุดมา แยกส่วนไหมฮะ ชุดรวมชุดเทพ ชุดเทพก็เหลือสองอัน แล้วก็พวกแหวนพวกนี้ต้องไปหาหินพวกนี้ที่หลัง ว่ามันคืออะไร มันทำยังไง โอเค คร่าวๆก่อนตอนนี้ฟังที่สามล้านสามแสนเจ็ดหมื่น เพิ่มมาประมาณหกถึงเจ็ดแสน ถือว่าแจ๋ว แจ๋วอยู่เลเวลอยู่ที่ <laughs> พูดลิ้นพัน เลเวลอยู่ที่สามเก้าเก้า เรามีไข่อยู่เพื่อจะดันให้ถึงสี่ร้อย พอถึงสี่ร้อยแล้วก็ไปดูดีว่ามันจุติจะพาไปไหน ดัน quest ก่อนเลย แต่เส้นทางปาฏิหาริย์เนี่ยผมบอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยจัดสำหรับคนที่แบบว่าพลังน้อยๆ เพราะว่ามันกำหนดเวลาในการตีบอสใช่ไหม สามสิบวิ ส่วนมากอะเราไม่ตายหรอก แต่เราตีบอสไม่ตายก่อนจบ เท่านั้นเอง เลเวลสี่ร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูดิ บรรลุหนึ่งเปลี่ยนหนึ่ง เนี่ยมันติดอยู่เนี่ย จุติ อ๋อ เราไปจุติกัน จุติครั้งที่หนึ่ง บรรลุเลเวลหนึ่ง รับรางวัล ภารกิจจุติ ฆ่าบอสเหนือชั้นหนึ่งตัวดีนะเก็บไว้ สำเร็จจัตุรัสปีศาจหนึ่งครั้ง อันนี้ผมลงไปแล้วอ่ะ ฆ่า อังเกิลมอนสเตตัสหนึ่งตัว สำเร็จปราสาทนี้ผมยังไม่ได้ลง คะแนนเกิดใหม่น่าจะต้องให้ครบหกสิบ หกสิบคือรางวัลจุติ เราต้องเปิด น่าจะต้องไล่เก็บพวกนี้คะแนน เดี๋ยวลองไปดูบอสเหนือชั้น ผมยังไม่ได้ลง แต่จัตุรัสเนี่ยผมลงไปแล้ว เดี๋ยวต้องดูว่ามันสามารถซื้อได้ไหม เดี๋ยวติดตัวแรกไปก่อน เอ้า โอ้นี่ไงจัตุรัส มัน โอ้ย เดี๋ยวออก ออกไปดู ออก ออกไปดูจัตุรัสก่อน จัตุรัสมันจำกัดเวลา ว่าผมซื้อสิทธิ์ของจัตุรัสปีศาจได้ไหม ถ้าซื้อสิทธิ์ได้ก็น่าจะครบ เราไม่รู้ไงว่าจุติหนึ่งต้องเก็บอะไรไว้มั่ง นี่ไง คำสั่ง เราไม่มีป้ายคำสั่ง อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว <laughs> ผมไปตีท้าทายสามเท่า มันเลยต้องซื้อสามอัน และแม่งอันละเท่าไหร่ คิดตันเหลืออยู่สามหมื่น แจ๋ว ผมไปล็อกสามเท่าไว้ไง ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้เลเวลเพิ่มมา เดี๋ยวไปตีบอสเหนือชั้นหนึ่งครั้งก่อน ตีบอสเหนือชั้นจบแล้วก็เดี๋ยวจะโดดไปลงจัตุรัสปีศาจ เอาแล้วเจอกิวอื่น สองกิวแม่งช่วยกันแน่ เราคนเดียว damage สู้ได้ไหมเนี่ย แม่งมี skin ดาบด้วย เราต้องกดขอความช่วยเหลือ ตอนนี้ damage เราขึ้นที่หนึ่งเรียบร้อยผมโดนตี เลือดลดเป็นน้ำเลยดูดิ ขอให้บอสตายก่อนผมตายเถอะ บอกเลยคนพลังน้อยอยู่ยาก ขนาดโดนสองหนึ่งนะเนี่ย ร้อยเราได้ ได้ของเราก็ออกเด็กไม่อยู่ทำไม ได้ของแล้วเราก็ออก อืม นี่ครบแล้วจัตุรัส จัตุรัสเหลืออีกสิบนาทีปราสาทโลหิตผมติดตาม อันนี้ค่าเข้าไว้ได้เลย อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นที่หนึ่งขอให้อยู่แล้วไม่ตาย เดี๋ยว รับรางวัลไป อืม เหลือ จัตุรัสปีศาจกับปราสาทโลหิต เดี๋ยวไปดู ปราสาทอันนี้ดิ ปราสาทโลหิตอีกยี่สิบห้านาที เดี๋ยวต้องลงจัตุรัสปีศาจก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวเรารู้แล้วว่ามันต้องลง เดี๋ยวผมลงจัตุรัสปีศาจเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็ไปอัพ ตีบงตีบอสอะไรของผมไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจออีกทีตอนลงปราสาทโลหิตละกันนะครับ อันนี้ต้องซื้อด้วยเหมือนเดิม สามอัน แจ๋ว โอเค มา โอเค เมื่อกี้ลงจัตุรัสปีศาจจบ มันเขียนว่าภารกิจสำเร็จแล้วมันแต้มครบหกสิบ ไม่รู้ว่าเราต้องลงปราสาทโลหิตอีกไหม ถ้าลงก็ถือว่าเมื่อกี้ซื้อไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองกดเปิดดูนะ เราไม่รู้ โอเค ได้เพชรได้คิตตันได้อะไรมา แล้วมันให้ไปไหนต่อ เราไปต่อ มันให้ไปไหนไม่รู้ แต่เราไปเรื่อยๆ วันนี้หัวหน้ากิลผมขึ้นที่หนึ่งพลังแปดล้านกว่า ไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับการเติมเงิน ใดๆทั้งสิ้นบอกเลยว่า โหดจัด ตอนนี้เปลี่ยนละ จุดตีหนึ่ง เลเวลสิบ โล่ อ๋อ skill รับภารกิจ เดินภารกิจเพื่อเอา skill รับรางวัล เรียบร้อย skill skill ใหม่อยู่ไหน ปรับรวดเดียว นี่ชุดที่มันได้มาเมื่อกี้นี้ อีเมล อันนี้คิดตัน และ skill อยู่ไหน skill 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 ไหน ยังอันเดิมอยู่เลย ไปไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ ค่าพลังโล่ตรงหัว อันนี้รับรางวัล รับรางวัล อันนี้แพ็ค ไข่นี่ไง หินจุดเทพ ไข่อันนี้ เอาแป๊บแหวนเหลือหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เก้า โอ้ลุงนี้มาซื้ออันนี้เพื่อไปเปิดอันนั้นอัพนั่นดีกว่า เอาไปเปิด skill ซะแล้วอะ ซื้ออีกก็ไม่ไหวนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองหินนี้ผมครบละไปซื้อมา จะได้เปิดชุดเทพครบ ชั้นสี่ ชั้นห้า มีชั้นถัดถัดไป ไอ้พวกนี้ก็ต้องไปซื้อ น่าจะซื้ออย่างเดียว ที่มามันน่าจะมี drop แต่เรายังไม่ drop เท่านั้นเอง ที่เหลือก็ เก็บ หินกัน ต่อไป ดังนั้นเราต้องไปซื้อ เราต้องซื้อ แพ็คพิเศษ ที่ได้มาเมื่อกี้สามสิบก้อนก็พอซื้อนี่แหละ อันนี้ไม่มีแล้ว ผมซื้อไปครบแล้ว นี่เหลือนี่ ซื้อ ซื้อมา คิตันไม่พอ ที่กล้าซื้อเนี่ยเพราะว่าไปตอนเปลี่ยนคลาสมันแจกคิตัน โอเค แจ๋ว ชุดเทพต่อเลย พันห้า โอ้ย ต้องใช้โหดเปิดหัวก่อนเลย อันนึง ที่เหลือ เดี๋ยว เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปิด อันนี้พลังสามสี่แล้ว ถ้าสามเจ็ดเพิ่มมันล้านหนึ่ง มันมีชุด ชุดมันเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะนอนๆใน เรามีหนึ่งดาวอยู่ หนึ่งชิ้น และไอ้หีบ หีบไอ้พวกนี้ มันก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่ แปลว่าเปลี่ยนบอสใหม่ ดับใหม่ และไอ้ชุดเก่าเอาไปทำอะไร นอกจากแยกส่วนกับวางขาย นี่เดี๋ยวแยกส่วนโชว์เลย นี่เป็นไง ได้รูนมาด้วย แล้วมันเอาไปทำอะไร ใส่ เดี๋ยวใส่ของฟรีก่อน ใส่ของฟรีที่มันแจกก่อน แต่อย่างน้อยเรามีหนึ่งดาวชิ้นหนึ่งนะ จุติหนึ่งเปลี่ยนชุดใหม่ แม้ว่าเราต้อง เริ่ม ตีบวกใหม่ใช่หรือไม่ ตีหลอม นั่นไง เราต้องตีบวกใหม่ เราก็ตีดีรออะไรอะ บวกสามก่อนเลย บวกสามไปเป็นเซตก่อน บวกเล็กๆน้อยๆ อย่าซ่า อีหนู อีหนูอย่าซ่า มีของเราก็ต้องอัพ ไป ของคลาสหนึ่งยังไม่ตันเลย แม่งมาใหม่แค่แต่ดีตีบวกเราตีบวกตันไปแล้ว แปลว่าเราต้องตีบวกให้ตันก่อนที่จะเปลี่ยนคลาส ไม่งั้นแย่ มันเริ่มสตาร์ทที่เจ็ด ที่เหลือมีสิทธิ์ตีตก เราจำได้ เราก็ตีไปให้มันเป็นเซตเซต แนะนำให้เปิดเป็นเซตนะ มันจะได้เปิดคุณสมบัติของมัน ไป ลุกไป ต้องซื้อแหวนด้วยสิตั้งเงี้ย ซื้อแหวนซื้อสร้อย ซื้ออะไรใหม่หมดเลย สินะ บวกเก้า น่าจะได้แค่บวกเก้า คิดตันน่าจะไม่พอแต่ต้องเก็บเก็บเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบวกที่หลัง พลังจะล้านหนึ่งแล้ว ถ้าสามเจ็ดนี่ขึ้นล้านหนึ่ง สามเจ็ดขึ้นหนึ่งล้าน โอ้แตก โอ้บวกแค่นี้ยังแตก อันนี้อัพ รวดเดียวไปเลยจบจบ รวดเดียวจบจบไม่มีอีกโล คิปตัน แหวน เราต้องซื้อแหวนแปลว่ามันต้องมีแหวนขาย นี่ไง ของใหม่อยู่นี่ไง อืมอืมอืม ยังเจ็บ อืมอืม แปดพัน สองหมื่นสองหมื่น แหวนเปลี่ยนร่างกระดูกแหวนเปลี่ยนร่างหิมะ อันนี้ขั้นห้าขั้นสี่ ขั้นห้า ขั้นสี่ อันนี้ขั้นห้าแหวนสองวงเราซื้อได้ซื้อก่อนสองวง แปดพัน อันนี้ขั้นห้า ขั้นห้าสองหมื่นแปด หมดเลยเนี่ย แหวนยังซื้อไม่ได้ ถ้างั้นซื้อสร้อย บอกเลยคิดตันมันไม่พอ ของแม่งจริงบอกเลยสุดจริง สุดจัดอะ แล้วแหวนแหวนซื้อมาอีกวงไม่ใช่เหรอ แหวนซื้อมาสองวงนี่ นี่ไง อืม โอ้ยหวานเจี๊ยบอะ ไม่พอด้วยตั้น บวกห้า ดันห้าไปก่อนเราไปซื้อของข้างล่างเยอะไม่งั้นต้องเก็บไว้ เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวค่อยไปซื้อที่หลังเอา หวานเจี๊ยบอะบอกเลย ถือว่าพลังเรามาถึงล้านไหม สามหกเก้าเก้าสี่หนึ่งเจ็ด ตีตีว่าถึงได้ไหม ปัดปัดให้หน่อยนะ คิดตันหมดไม่เหลือแล้ว สามารถเป็นผู้ใจดีสนับสนุนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์จุติทีเหนื่อยทีแม่งใช้เยอะจัด อืม โอเคเอาเรื่องจุติแล้ว ชุดเฟี้ยวเรืองแสง พลังตีสัก ตีเฉลี่ยเฉลี่ยให้ผมเพิ่มมาสักล้านหนึ่ง แล้วกันนะขอว่าขอเถอะแต่ที่เหลือก็เดี๋ยวผมก็ค่อยไป ไล่ที่หลังเอาแล้วกันนะครับก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันเหนื่อย นี่ก็จะอัดว่าจะชั่วโมงแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงเกินครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ปราสาทโลหิตอีกกี่นาทีเนี่ย อีกสี่นาทีเดี๋ยวต้องลงปราสาทโลหิต เดี๋ยวลงปราสาทโลหิตแล้วก็เดี๋ยวไปไล่ ล่าบอสเดี๋ยวต้องไป ติ๊กบอสใหม่ถ้างั้นอะ บอสนี้บอสนี้ไม่เอาแล้วเราต้องเป็น สี่ร้อย สี่ร้อยตัวนี้แล้วก็บอสเหนือชั้น บอสเหนือชั้นตัวเก่าๆเราจะไม่ติ๊กไปแล้ว เราจะมาติ๊กตัวใหม่ๆเฟี้ยวๆเจ๋งๆเริ่มที่สี่ร้อยแล้วกัน อืมเริ่มที่สี่ร้อยจะได้ชุดพวกนี้ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับตีว่าพลังเพิ่มมาประมาณล้านหนึ่งกะเป็นคลาสหมดไป เยอะเยอะเลยแค่เปลี่ยนคลาสจริงๆพลังก็เพิ่มไม่มากหรอกเราไปตีบวกแล้วก็ได้ของนู่นนี่นั่นก็ตามนั้นโอเคไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ